ราคาน้ำตาลในตลาดล่วงหน้า ณ วันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ ราคาซื้อขายน้ำตาลตลาดล่วงหน้า สำหรับน้ำตาลเบอร์ สิบเอ็ด ในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของสหรัฐอเมริกา พบว่าราคาน้ำตาลเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดเอ็ด เซนต์ต่อปอนด์ ขณะที่ราคาน้ำตาลเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สิบหกจุดยี่สาม และ สิบสี่จุดหกสอง เซนต์ต่อปอนด์ตามลำดับนะคะ ขณะเดียวกันราคาน้ำตาลทรายขาวในตลาดซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของยุโรป รอบเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะคะ และรอบเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันค่ะ ก็ขอขอบคุณข่าวสารจากเพจนานาสาระอ้อยและน้ำตาลทรายค่ะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมข่าวสารนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ